5 โมงกว่าแล้วครับ วันนี้พลายมาริโอครับ ไปธุระในเมืองมานะครับ ก็มาถึงก็รีบมา กลัวว่าจะมืดจะค่ำนะครับ ก็กลางคืนก็เอามาเข้าหลักนะครับ ตัดหญ้าให้กินนะครับ ตอนกลางวันก็เข้าป่านะครับ สำหรับพลายมาริโอช่วงนี้นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปพาพลายมาริโอออกมากินหญ้ากันนะครับ <coughs> ข้อดีของการเลี้ยงช้างนะครับ ได้อยู่กับสิ่งที่รักนะครับ แล้วก็ได้อยู่กับการผูกพันมากขึ้นนะครับ การรู้ใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไม่ประมาทและก็เราต้องรู้จักระวังนะครับ โดยเฉพาะช้างตัวผู้หรือช้างที่ดุจำหมอจำควานนะครับ เริ่มหอบแล้วครับ เพราะมันขึ้นเนินครับ โตนี่ครับกว่าจะเข้าในกกหลักอะไรยังไง ก็ต้องส่งเสียงไปก่อนนะครับ มีช่องไหนบ้างครับที่ไลฟ์ให้รู้เห็นความเป็นจริงของการเลี้ยงช้างแบบนี้ครับนะครับ โตเสียงอยู่ไหนวะไม่ส่งเสียงเงียบนะครับ ดูครับเสียงธรรมชาติ เสียงจักจั่นเสียงหิ่งห้อยยามเย็นอะไรต่ออะไรนะครับ เสียงจากธรรมชาติ บางเสียงบางชนิดก็อาจจะฟังแล้วน่ากลัวนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่กลัวป่านะครับ <coughs> เสียงจักจั่นเสียงหิ่งห้อยเสียงอะไรที่อยู่ตามโขดหินนะครับ ผมก็ต้องสังเกตไปด้วยว่ามันมีอะไรบ้างอ้าวไปยืนอยู่ตรงโน้นแล้วพลายมาริโอโดโน่นโอเคอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวไปมาปุ๊บเนี่ยโน่นเห็นไหมครับทุกคนเห็นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูนะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนเห็นไหมครับนั่นเห็นหรือยังครับทุกคนครับอือฮึรอไปยืนรอผมนะครับแต่ปกตินี่คือผมจะเดินทางข้างล่างแต่วันนี้ผมมาจากทางบนนะครับโตครับโตครับเดี๋ยวเราไปแก้หลักก่อนนะครับแก้หลักแล้วก็เดี๋ยวก็ให้เขาเดินมันลงไปทางข้างล่างเลยนะครับ แน่ ก็มาดิวะ แลกกันตาต่อตา แลกกันฟันต่อฟัน ดูครับ กกหลัก ดูครับ วันนี้ตอนเช้านะครับ ผมผูกให้กินต้นกล้วยป่ามุมนี้นะครับ เกลี้ยงเลยครับ นี่ครับ ยังไม่หมดครับนะครับ ถ้ากินวันเดียวหมดมันก็หมดครับ แต่ว่าเราต้องดูวางแผนให้กับช้างนะครับ แล้วก็อยู่กับแหล่งน้ำนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อ่ะ ฝนหยุดตกวันเดียวนะครับ ก็น้ำก็เริ่มแห้งครับ โอ้ย อย่า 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 ลื่นเห็นไหมครับ นี่ครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับนะครับ โอ้ย คิดว่ามันมั่นคงแล้วนะครับ แล้วก็เราเหยียบลงไปนะครับ ทิ้งน้ำหนักลงไป แต่ว่ามันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ ถลอกปอกเปิกกันไปนะครับ คนเลี้ยงช้าง คนรักช้างนะครับ ร่างกายเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีชิ้นดีหรอกครับนะครับ ความเป็นจริงเรื่องจริงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแกะกกหลักก่อนนะครับ นนลงไปเล่นน้ำเล่นโคลนอยู่ตรงโน้นนะครับ โต้ครับ ถอย ถอย เดี๋ยวผมให้ถอย ให้เขาถอยมาอีกนิดนึง เพราะว่าเชือกมันจะตึงนะครับ ถ้าเชือกมันจะเมื่อตึงปุ๊บเนี่ยมันจะแกะถอดยากนะครับ นี่ก็ผูกกับต้นไม้อยู่เห็นไหมครับ นี่เชือกนะครับ ก็เชือกอยู่ประมาณ 28 มิลนะครับ เชือกเรือพวกนี้แหละครับ เชือกที่ผูกเรือล่ามเรือนี่แหละครับนะครับ เป็นเชือกใหญ่หน่อยนะครับ ก็มาดิวะ ถ้ามึงเก่งจริงอ่านนะ ไม่ต้องไปโหน <coughs> อ่ะ โอ้โห ความสามารถผมวันนี้ก็คือ ถอยหลัง ถอยตา ถอย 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 แกะผืออ้อ ความสามารถของผมวันนี้ก็คือ สามารถแกะเชือกช้างได้มือเดียวนะครับ เพราะอีกมือหนึ่งเนี่ย ผมถือกล้องนะครับ ผมถือโทรศัพท์นะครับ ดีขึ้นไหมครับ โทรศัพท์นะครับ กล้องชัดขึ้นไหมครับ เพราะว่าเครื่องเก่านะครับ 14 Pro Max ใช้จนคุ้มนะครับ เสื่อมสภาพแล้วก็ไปเปลี่ยนมา 16 Pro Max ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวท็อปนะครับ 60,000 กว่า 70,000 นู่นแหละครับนะครับ ใช้ให้คุ้มครับ อ้าว ยุ่งนะสิ ลืมหอกนะครับ นี่ครับ สิ่งนี้ทิ้งไม่ได้นะครับ ไม้เท้านะครับ ไม้เท้า หอกโบราณนะครับ ของผมใช้หอกโบราณทุกเล่มทุกด้ามนะครับ อายุนับร้อยปีนะครับ ของที่บรรพบุรุษสืบทอดให้มา เฮ้ย ไปเว้ย โอ้ย ดมเหลา ดมเหลา ว่าโอ้ย ยืนสั่งอยู่แค่เนี้ย ประมาณ 30 เมตรนะครับ โอ้ย มันไม่เดิน กูล่ามตรงนี้แล้วใจ โอ้ย คลำ คลำ ออกไป โอ้ย ไป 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 เดี๋ยวผมคิดว่า ผมจะเดินทางด้านบนนะครับ ไม่ลงไปข้างล่าง เดินตามช้างเลยนะครับ โอ้ย อ๋อ โตนั้น ยัง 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 ว่าโอ้ย ใช่ ว่าโอ้ย อ๋อ ข้าหน่อแรง โอ้ย ใช้ควบคุมข้างล่างก็ต้องใช้เสียงหน่อยนะครับ โอ้ย ไป โอ้ย โอเคครับ นะ เดี๋ยวผมจะเดินด้านล่างนะครับ เรา ไป โอ้ย ไป โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ เมื่อกี้เดินทางไหนแล้ววะ ไป โอ้ย ไป ไป หลงทางแล้วเว้ย เฮ้ย นะครับ ในนี้ก็เสี่ยงไปด้วยอันตรายนะครับ แมลงสัตว์กัดต่อย งู ของมีพิษ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับ บางทีมันแฝงอยู่นะครับ นี่ครับ อะไรเอ่ย กินได้หรือ กินไม่ได้ ทานได้หรือไม่ได้ ก็ต้องดูเอานะครับ เป็นอาหารได้ทั้งนั้นนะครับ โอ้ย เราแล้วเสียง ไม่เดินแล้ว ก็มาดิวะ ถ้ามึงเก่งจริงอ่ะนะ เมื่อเอ็ม เมื่อเอ็ม เอ็ม มือ มือ เอ็ม เอ็ม ใน มือ มา เอ็ม มือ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  มือ เอ็ม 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 นู่นหญ้ารออยู่ ท้ายรถกระบะครับ เต็มรถเลยครับ ลงหมดแล้วครับ มือ เอ็ม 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 เล่นน้ำเล่นโคลนสบายตัวสบายใจนะครับ ช้างไม่ร้อนครับ ดูครับ มาแล้วครับ มานี่ มา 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 มากินตอนนี้มีกระท้อนตกอยู่นะครับต้นกระท้อนคือต้นนี้ แล้วก็ต้นสูงนี่นะครับต้นสุกนะครับ ข้างบนเนี่ยสัตว์กินกลางค่ำกลางคืนกระรอก พอร่วงลงมาก็ช้างเก็บกินนะครับมามามา สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วครับดังครับเสียงดัง ครับดังเสียงครับดังเสียง ครับดังเสียง ครับดังเสียงดังครับก่อน ครับ ครับดัง ครับดังเสียง ครับดังเสียง เออได้นะ ไปพาไปดูไปไปเอาไปกินไป อุ้ยไป อิ่มอยู่นะครับท้องเต็มเปรี้ยเลยดูนี่ครับ นะครับ อยู่กับน้ำอยู่กับโคลนอยู่กับหญ้า ท้องนี่เต็มเปรี้ยเลยนะครับ สุดๆครับ อุ้ย เนี่ยครับ รอบรัศมีวงกลมนะครับ กลางคืนนะครับ ยาวเหยียดเลยนะครับ เฮ้ยคว้าคว้าคว้า ถอยคว้า คว้าอุ้ย อุ้ย ข้างบนได้ยินเฮ้ย ฮึบ เอา ดูครับดึงลงมาแล้วครับ เดี๋ยวผมผูกช้างเสร็จเดี๋ยวผมจะ แชร์ประสบการณ์ สดๆร้อนๆล่าสุดของเมื่อวานซืนนะครับเกี่ยวกับแก๊งมิจฉาชีพให้ทุกคนได้ทราบแล้วก็ให้ทุกคนได้ระวังกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตผูกช้างแป๊บหนึ่งขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับวางกล้องอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเลยหรืออาจจะขึ้นฟ้านะครับ ไม่ต้องไปหอน ก็มาดีวะ ถ้ามึงเก่งจริงอันนะ แป๊บนึงนะครับโอ้โหโทรศัพท์ถลอกปลอกเปิกหมดแล้ว อุ้ยโอ้ย ไม่ต้องไป หอน ฉันไม่มีหรอกใบปริญญา มีแต่ตำราหาเลี้ยงตัวเอง พ่อแม่ไม่ได้ทำงานแบงก์ แค่คนรับจ้าง มันกินโลนอีกนะเนี่ย อิ่มอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวมันต้องเก็บให้หมดนะเนี่ย ฮะ เฮ้ย โยนเยอะเปล่าวะเนี่ย ฮะ โยนเยอะไปเปล่า อิ่มท้องจะแตกแล้วเนี่ย ผมลืมไปเลยนะครับ ว่าแก๊งมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์มาอีกแล้วนะครับ จากที่ว่าน่าจะตั้งหลักตั้งศูนย์ได้แล้วนะครับ โดนตัดน้ำตัดไฟเคลื่อนไหวอพยพ ตอนนี้ก็เข้ามา น่าจะตั้งป้อมสร้างหลักปักฐานได้กันใหม่ ก็ยังเริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับ ผมมีเรื่องจะแจ้ง แล้วก็จะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ โอ้ย ร้อน นะครับ เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เรื่องแก๊งมิจฉาชีพนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า สิ่งที่ผมเจอมาเลยนะครับ คือช่วงนี้เนี่ย ทุกคนนะครับ ต้องมีสติแล้วคอยระวังนะครับ เวลารับสายหรือว่าอ่านโพสต์ หรือเข้าไปติดตามเพจอะไรต่างๆ คุณชอบช้าง คุณก็ระวังจะเป็นเหยื่อแก๊งมิจฉาชีพในวงการช้างนะครับ วงการนก วงการรองเท้า วงการช้อปปิ้งก็ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเจอมา ผมไม่ได้เจอมาโดยตรงนะครับ ในทีมงานของผม มันจะมีกลุ่มคนรักนกอยู่นะครับ ผมก็รักนก ผมก็เลี้ยงนกใช่ไหมครับ แล้วมีเพื่อนผมที่นครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ในกลุ่มเพจคนรักนกนะครับ ก็ได้เปิดเพจดู แล้วก็จะมีนกขุนทองนะครับ โพสต์ พรุ่งนี้จะย้าย เป็นข้าราชการ เป็นทหาร อยู่จังหวัดหนึ่ง แล้วก็จะมีกำหนดต้องย้ายตำแหน่งไปอีกจังหวัดหนึ่ง ขอคนดูแลด่วน ขอคนดูแลดีๆ ให้ฟรีนะครับ แล้วทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ แล้วเพื่อนผมก็โทรนะครับ ก็โทรหา โทรหาก็คือเราไม่อยากได้ของฟรีนะครับ แต่เราเห็นว่านกมันพูดได้ มันน่ารักนะครับ เขาบอกเขาไม่เอาอะไร แต่ว่าขอแค่ ดูแลนกดีๆก็พอนะครับ แค่นั้นพอขอให้ฟรี แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย เราเนี่ยรักนกเราสงสารนกนะครับ แต่เราไม่อยากได้ของฟรีนะครับ ก็เลยขอช่วยให้ผม อยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้กับผม ก็เลยขอช่วยโทรมาให้ผมไปช่วยเอาให้เขาหน่อย ผมก็เลยให้ลูกน้องไปนะครับ โดยที่ว่าเราไม่รู้เลย โดยสนิทใจเราไม่รู้จริง ๆ นะครับ ว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพนะครับ เบอร์ที่โทรเข้าไปเนี่ยเขาทิ้งไว้ในเพจเนี่ยคือทุกคนอยากจะสอบถามหมดใช่ไหมครับ แต่รับบ้างไม่รับบ้างเนี่ยนะครับเขาก็เก็บรายละเอียดไว้นะครับพอไปถึงจุดหมายเขาบอกว่าอยู่ที่มารอที่ปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวให้น้องไปรับนะครับ แล้วก็ให้อีกเบอร์หนึ่งไป ผมสันนิษฐานว่าเป็นเบอร์ของเขาสองเบอร์นะครับ แล้วพอไปถึงปุ๊บรับแล้วให้ลูกน้องออกไปรับ ให้น้องออกไปรับนะครับ พอสักพักหนึ่งประมาณ1 ชั่วโมงผ่านมาโทรไปปิดเครื่องหมดเลยนะครับ ไม่รับสาย แล้วก็เบอร์ที่โทรเข้าไปเนี่ยบล็อกหมดเลยนะครับ บล็อกหมดเลย ก็เลยมาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพที่หว่านเก็บเบอร์นะครับ เก็บเบอร์โทรของเรา แล้วก็อ่านเกมของเราคิดว่าเราเนี่ยอยากได้ของฟรีนะครับ คิดว่าเวลาถัดมาวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้วันรุ่งขึ้น อาจจะมีคนโทรเข้ามาแก๊งมิจฉาชีพ สิ่งที่เราคาดเดาไว้เนี่ย เชื่อไหมครับ ว่ามันเป็นจริงครับสำหรับผมโทรมานะครับ ตัวแทนของ Toyota Leasing นะครับไทย Leasing อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ผู้หญิงนะครับ บอกว่าเรียกหาค่าผ่อนรถเลยไหมนะครับ ผมบอกอะไรของมึงผ่อนอะไรของมึง รถกูผ่อนตามกำหนดทุกเดือน กูไม่เคยมีค้างจ่าย กูไม่ได้เดือดร้อนร้อนเงินทองที่จะต้องผัดผ่อนจ่ายนะครับ ผมก็ด่าเลย มึงควยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยผมก็วางหูไป พอสักพักหนึ่งผมโทรนะครับ ในกลุ่มที่ว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ว่าโทรมาบอกผม ที่เราแกล้งโทรเข้าไปเอาเบอร์แปลกนั้นน่ะเบอร์แปลกของเราโทรเข้าไปเนี่ยที่เบอร์รับสายเชื่อไหมครับ ติดต่อกลับมาเลย คุณคือผู้โชคดีบ้างโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ผมขอให้ระวังก็คือแก๊งมิจฉาชีพครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับนะครับ เพราะฉะนั้นการสังเกตของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ มันจะมาในรูปแบบของเจ้าหน้าที่ยศตำแหน่งสูง ซึ่งมันเป็นการข่มขวัญไม่ให้พี่น้องให้เกรงกลัวอำนาจของเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากฝากเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังปล่อย อยู่ให้มันบานปลายอยู่แบบนี้เนี่ย ความเสื่อมเสีย ความเสียหายจะเกิดกับพี่น้องประชาชน ความเสื่อมเสียก็จะเกิดกับเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยศสูงๆ เพราะมันมีการแอบอ้าง กรมที่ดินบ้าง กรมสรรพากรบ้างต่างๆ นานาไปรษณีย์บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ใช้กฎหมายหนักๆนะครับ ในการปราบปรามพวกนี้ครับ ไม่ว่าจะเรื่องช้างก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามันเกินเหตุ ถ้ามันแอบอ้าง มันโหน ใช้กฎหมายหนักเลยครับนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราอย่าไปให้ค่ากับคนประเภทนี้นะครับ นี่แหละครับที่ทำให้บ้านเมืองพัง ที่ทำให้สังคมเสื่อม ที่ทำให้คนจนนะครับ ตกระกำลำบากนะครับ เพราะเป็นเหยื่อของพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีอะไรก็แจ้งกันนะครับ มีอะไรก็แจ้งกัน แล้วก็อย่าไปให้ค่าครับนะครับ ช้างนะครับ ช้างมันก็เป็นช้าง ถ้าเป็นช้างเผือกนะครับ ก็ต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจนะครับ ถ้ามันคล้ายช้างสำคัญ มันก็ต้องเข้าโรงช้างต้นไปก่อนนะครับ ไม่ได้มายืนหากินลอยๆอยู่ไม่ได้นะครับ หากินแบบนั้นคือเป็นการโหนนะครับ แล้วก็หลอกลวงประชาชนนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างผมเนี่ยถ้าผมไลฟ์เรื่องไม่จริงเนี่ยผมตอแหลเนี่ย ผมมีโอกาสโดนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยที่ผมไม่เป็นเหยื่อของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเพราะผมบริสุทธิ์ใจ ผมขาวสะอาด ผม win-win ผมนักเลง นักเลงเจอนักเลงนะครับ ใจแลกใจนะครับ มันก็เลยกินกันยากนะครับ แต่สำหรับพวกแก๊งต่างๆที่ไม่บริสุทธิ์ใจนะครับ ก็ต้องอยู่กันแบบนี้แหละครับนะครับ อยู่ด้วยความไม่จริงใจนะครับ อยู่ในความไม่ใสซื่อนะครับ อยู่ในความไม่บริสุทธิ์นะครับ ก็มีเจ้าหนี้ทวงตามก็หนีหนี้กันเป็นแถวแหละครับนะครับ ร้านวัสดุก่อสร้าง ร้านข้าวแกงปลาร้านวัตถุมงคลนะครับ เครื่องรางของขลังอะไรกันบ้างนะครับเห็นไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยทุกคนต้องคิดนะครับ ถ้ามันย้อนกลับมาเนี่ยนะครับก็คิดว่าสิ่งที่ผ่านมานะครับ เริ่มแรกๆยุคแรก ๆ เนี่ยคำพูดคำจาของพวกมันเป็นยังไงนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมันตรงกับคำพูดที่มันพูดตั้งแต่ยุคต้นๆแรกๆไหมครับนะครับ นะครับ ทุกคนลองเรียบเรียงลำเลียงดูนะครับ ว่าเหตุการณ์มันอยู่ยังไงอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ว่า อ้างแต่คนโน้นโทษแต่คนนี้นะครับ แล้วก็ตัวเองไม่ผิดนะครับ มันไม่ใช่นะครับ คนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัวครับ นะครับ แล้วทำไม พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยต้องไปเกรงกลัวกับคนที่ แอบอ้าง คนที่ แอบอ้างเอาอำนาจเอาบารมีของคนอื่นนะรู้จักคนโน้นนะครับ อ้างว่าดูแลช้างวิเศษอยู่บ้างนะครับ ถ้าเกิดมันสำเร็จแล้วเนี่ย คุณจะโดนอย่างโน้นอย่างนี้ นั่นมึงคือยาจกนะครับ มึงคือยาจกหลอกลวงหากินนะครับ คนประเภทนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเหตุใดเล่านะครับ ที่มีความจำเป็น หลงเชื่อ พวกคนเหล่านี้นะครับ ช้างไม่ว่าจะมีความวิเศษพิเศษยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แต่งตั้ง ยังไม่ได้ สมโภช มันก็คือช้างธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ นะครับ เพราะฉะนั้น อย่า หูเบา นะครับ อย่าหลงกลอย่าหลงเชื่อ เก๊งพวกหากิน หลอกลวงหากินนะครับ อยู่กับความเป็นจริงครับ นะครับ ตอนเช้ามาตื่นนะครับ ไปเลี้ยงช้างไปตัดหญ้าช้างกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ตื่นเช้ามาคิดวิธีแต่หลอกลวงหากินกับพี่น้องประชาชน นะครับ ของไม่ลงทุนไม่ต้องลงทุนอะไรสักบาทหนึ่งนะครับ สั่งมา แล้วก็ มาหลอกลวง ถ้า ขายได้หลอกลวงสำเร็จก็ หัก ต้นทุน แล้วก็กำไรเก็บไว้นะครับ ต้นทุนส่งแต่ถ้าไม่มีหนีนะครับ ขายไม่ได้ล้มเหลวหนีนะครับนี่ครับ คนที่คุณบอกคนที่ยกย่องว่าเป็นคนดี นะครับ อยากฝากเอาไว้คิดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมธุรกิจนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมจะลดจำนวนช้างลงนะครับ เพราะผมเบื่อวงการช้างนะครับ เพราะว่ามัน มีแต่ ความ มีแต่ผลประโยชน์แล้วก็ความไม่จริงใจเยอะกว่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจะหันมาทำอย่างอื่นบ้างแล้วนะครับ แล้วก็อยากฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ32 ไร่นะครับโฉนดนะครับ170 ล้านนะครับ อยู่ติดกับปางช้างเรานะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับ ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับ อยู่ติดหน้าหาด อยู่ติดชายทะเลนะครับ 2 ไร่นะครับ 15 ล้านนะครับ เพิ่งวางมัดจำแล้วก็นัดจ่ายตังค์นะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็นะครับ ผมบอกที่ผมโพสต์ไป ผมโพสต์เรื่องจริงนะครับ ผมบอกว่าผมจะลดจำนวนปริมาณช้างลงนะครับ แล้วก็หันไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ เพราะสถานที่เลี้ยงมันก็ไม่มีนะครับ มันก็ไม่มีนะครับ ธรรมชาติมันก็มีน้อยลงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเอาเท่าที่ไหวนะครับ เอาเท่าที่ไหว โอเคนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันไลฟ์หน้านะครับ มีเวลาก็ไลฟ์กันนะครับ ได้ชมกันนะครับ บ่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ลงไลฟ์นะครับ ไม่มีการวาง QR code นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะโดนจ่ายตังค์ช่วงนี้นะครับ <laughs> สบายๆครับ โอเคครับ สวัสดีครับ